สวัสดีครับเฮียตี๋รีวิว
ครับผม สวัสดีครับ แล้วผมนกจัดไปมือขวาเฮียตี๋จัดให้
ไม่ก็อยากจะรีวิวอะไรหรอกช่วงเนี้ย
อ่ะไม่ก็อยากรีวิวอ่ะ
ไม่อยากทำอะไรทั้งนั้น
แต่รถใหม่เข้ามาเพียบเลยนะเฮีย
ละ
เออ เข้ามาเพียบรถใหม่ใหม่จริงอ่ะ
ไม่ขายดีกว่าวันนี้เลิกไม่เอาละ
<laughs> เอาขายหน่อยขายหน่อยโอ้แล้วใหม่จริงรถแม่งใหม่กิ๊บ
เอาไง คือหน้าตามึงไม่เข้าเข้าตากูอะ ตัดผมไหมวันนี้
<laughs> ขาย ขายนะฮะ
ตัดผมไหม
ยังต้องไว้ให้มันเหลือ เดี๋ยวค่อยดูทรงต่อไป
ส่งต่อไป
อ่ามันต้องแหวกแนว
เข้าใหม่สามคันวันนี้ Monster เก้าสามเจ็ด
ครับผม
นั่นเอง
อ่าเก้าสามเจ็ด
นะคันนี้ ในตลาดก็อยู่ประมาณ สามแสน
สามแสน
เดี๋ยวเราเอาคันนี้ก่อนเลยแล้วกัน
ใช่ มา
นะรถปี สองพัน
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง นะ ได้ท่อ slip-on เขาเรียกว่าเป็น วาย ไป
ครับ
นะไปเป็นคาร์บอน
ครับไปคาร์บอน
นะใหม่ซาฟารี นะ ไมค์คันนี้ก็ หนึ่งหมื่นโล
อ่ะ หนึ่งหมื่นโล
โอ้โหเท่ากับว่ารถคันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสมบูรณ์พร้อมใช้งานยางหน้าหลังก็ใหม่โซ่สเตอร์ก็ใหม่ของแต่งก็เล็กน้อย
ครับ ใหม่ กิ๊บกิ๊บ
นะ โอ้ย ไอเสียงเอาเรื่องอะไรครับ
ประตักลูก
เฮ้ย เสียงไม่เอาเรื่องนะ
อ่ะ
เสียงเป็นลูกบิดปัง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 
ใช่
สภาพแบบนี้เอาไปแค่นี้พอเอาเล้าๆไปเลยนะ
อ่ะ
ตลาดแตกไปเลยนะ
ครับ
สองแสนห้าหมื่นเก้าพันพอ
สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน
คันต่อมา Ducati Monster เจ็ดเก้าหกเอ
ครับ
บี เอส ปี สองพันสิบสี่
ใช่
ท่อ เอส ซี คู่หนึ่ง
ตัวแรเข้ม
นะเกียร์โยงมีแล้ว
ครับ
ครอบโครงก็เป็นคาร์บอนแล้ว
อ่ะเป็นคาร์บอน
นะยางหน้าหลังใช้ได้กระจกไปแฮนด์มีมือเบรกมือคลัตช์แต่ง
ครับ
ครอบกระปุกน้ำมันบนก็เนี่ย Monster ตรงรุ่น
ของแต่งของแต่ง
นะไมค์คันนี้อยู่ที่ นี่ช็อคช็อป
อ่าช็อคช็อป
มีช็อคช็อปแสดงว่าเคย service ที่เขามา สองหมื่นเก้าพัน
ครับ
โลนะฟังเสียงหน่อย
ออกเป็นลูก
คือ ตระกูลรถพวกนี้มันจะออกตึ๊บตับตึ๊บตับอยู่แล้วมันออกไปลูกๆอยู่แล้ว
อ่า กลับ ครับ
สภาพแบบนี้เอาเล้าๆไปเลยนะ
อ่ะ
ในตลาดเท่าไหร่ไม่รู้เราไม่สนใจใครอยู่แล้ว
ครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน พอ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน
และคันสุดท้ายครับ Royal Enfield Classic นะตัวนี้เป็น
ครับ
Classic สามห้าศูนย์ปีสองพันยี่สิบสาม
สามห้าศูนย์ ครับ
นะเห็นรถทรงแบบนี้แล้วนี่คิดถึงอะไรรู้ไหม
อ่ะ
คิดถึงแบบ หนังอินเดีย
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 นี่ผมคิดถึงโกโบริเลยเนี่ย
เอ้ยจริงอ่ะ
เออคิดถึงโกโบริเลย
อ๋อ ก็มึงไปแนวนั้นไง แล้วดูเดี๋ยวดูท่านั่งมัน
เป็นไง
เวลาเรา จะไปไหนนี่เราดึงหน้าไม่ได้นะ
อืมจะไม่ดึงไม่ได้ดึงไม่
ขับคันนี้ต้องทำหน้าเจ๊กๆหน่อย
ทำทำหน้าเจ๊กหน่อย
ทำไงหน้าเจ๊ก ล่ะ
ใช่ครับ
เฮ้ยรถแม่งมีเสน่ห์ใหม่มากนะสี
ครับ
two-tone
แล้วเป็นเงา
เขาเรียกว่าสีโครมบวกบาว
ทั้งคัน อ่า
บาวที่แปลว่าขนม
ไม่อ่ะ
บาวแปลว่า
บราวนี่เหรอ
สีน้ำตาล
อ๋อสีน้ำตาล
นะตัวนี้ราคามือหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท
ใช่ครับผม
แต่นี่รถไม่ถึงปีเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องก่อนเราจะบอกราคา
ไม่ถึงปี อืม
ไมล์หนึ่งพันสี่ร้อยโล
หนึ่งพันสี่ร้อยโล ไม่แท้
เออ
เนี่ย เครื่องนิ่มๆผมบอกเลยคันนี้นิ่มมาก
นะสภาพแบบนี้ ดีกว่าคุณไปซื้อรถมือหนึ่งนะ
มือหนึ่งอ่ะ
นะประหยัดกันไปตั้งหลายหมื่น
คือหั่นราคาไปเลยอ่ะ
เอาไปหนึ่งแสนเก้าพันพอประหยัดไปห้าหมื่น
หนึ่งแสนเก้าพัน
เออสนใจติดต่อได้ที่เบอร์
อืม ศูนย์หกสองแปดสามห้าสองเจ็ดสี่สอง
ถ้าใครจะชนของชนอะไรติดต่อที่ที่ใคร
ฮะ ศูนย์หกสองแปดสามห้าสองเจ็ด
อ๋อนี่สัตว์สวัสดีครับ